การ์ตูน Lovely Sakura ตอนรู้ไหมพวกเราก็มีชีวิตเหมือนกัน EP ที่ 3
คุณวิทูล เรามาที่นี่กันทำไม
แค่แวะมาหารุ่นน้องผู้หญิงที่รู้จักกันน่ะ
เฮ้ย ไอ้เจ้าสามตัวนี่ อะไรเนี่ย มันดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะ คุณวิทูล ถอยก่อนดีไหมอะถ้าจะไม่ดี
ไอ้เจ้าหมาใจเย็นๆ แค่ไม่เห็นหน้ากันไม่นานเอง
ในฝันมียาวนานสมุนจริงโลกลวงลึกสวยงามแต่เยือกเย็นเงาสิ่งของคอยแปลเป็นเงาคน กระซิบผ่านลมหนาวเดินเคียงฉันมาร่มคันเก่าฉันเคยทอดทิ้งบัดนี้เธอเปล่งเสียงกลางพายุใจ เคยป้องกันฉันจากฝนร้าย แต่ฉันคือผู้หันหลังให้รักนั้นละลายตกกราผู้ซื่อสัตย์ในวันวานจ้องตานานจึงพบเงาความลับไม่มีใครไร้มนทินในความฝัน แม้เธอ ยังปกปิดรอยบากวาบไว้เงียบงันตุ๊กตาแสนหวาน กลับเป็นเงามือ
ขอโทษด้วยจริงๆนะคะพี่วิทูลไม่นึกว่าจะมา แนะนำอย่างเป็นทางการค่ะถ้ารู้ชื่อพวกมันอาจจะหยุดพวกมันได้เจ้าหมาเนี่ยชื่อฮักกี้ แมวชื่อเปอร์เซียนกกระจอกชื่อนกน้อยค่ะ ไม่เป็นไรจาลิสาก็สนุกไปอีกแบบ
พยายามพูดให้เสียงเรียบนิ่งที่สุด แต่สีหน้าออกชัดเจน แปลกดีนะคะ แมวชื่อเปอร์เซีย ทั้งที่ไม่มีสายพันธุ์เปอร์เซียหรือครึ่งเปอร์เซีย สุนัขชื่อฮักกี้ ทั้งที่เป็นฮักกี้
อ๋อฉันไม่ได้ตั้งเองค่ะเพื่อนในสาขาเรียกกันแบบนั้นน่าจะพอเรียกง่ายคุณ ลิสาลืมแนะนำไปเลยนี่น้ำฝนเป็นญาติห่างๆพี่เพิ่งมาจากต่างจังหวัด อ๋ออย่างนี้นี่เองตอนแรกเห็นนางเจ้ากี้เจ้าการก็ใจหายวาบไม่ใช่แฟนพี่วิทูลสินะ
เห็นได้ชัดว่าไอ้เจ้าหมานั่นกำลังอิจฉาคุณวิทูลที่เป็นมนุษย์ แถมดูภูมิฐาน
เนี่ยพี่เป็นห่วงลิสาเรื่องนี้นี่แหละก็เลยแวะมาถามไถ่หน่อยแต่ได้ฟังจากปากแล้วก็เบาใจคุณพ่อน้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแต่ก็พยายามเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ครอบครัวอบอุ่นแบบนี้ลิสาโชคดีแล้วนะ ในขณะเดียวกันพี่ไม่เคยได้สัมผัสด้วยซ้ำพ่อพี่เป็นนายหน้าค้ามนุษย์แม่พี่ขายแชร์ลูกโซ่ทั้งสองคนติดคุกตั้งแต่พี่ยังเล็กพี่ต้องถูกส่งตัวไปอยู่กับญาติญาติ ว่ายังไงนะคะลิสาไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้ลึกๆมาก่อน ยังไม่จบนะพวกเขาตัดความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องกับพ่อแม่พี่แล้วก็ส่งพี่ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอยู่นาน ไม่มีใครอยากคบหาพี่เขามองว่าเป็นลูกคนขี้คุกน่ะแต่ก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งช่วงม.ปลาย เขาเก่งมากนะฉายานักลงทุนอายุน้อยร้อยล้านเชียวละถ้าพี่เชื่อเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้ พี่วิทูลพี่ผ่านอะไรมาตั้งขนาดนี้ ขอบคุณที่เล่านะคะรู้ไหมว่าลิสาศรัทธาในตัวพี่มากขึ้นไปอีกค่ะ เปอร์เซียมีอะไรเหรอเอ๊ะเสียงอะไร
ขอให้ทุกคนเข้าไปหลบในห้องที่ปลอดภัยก่อนนะครับ ตอนนี้มีชายแปลกหน้า3คนบุกเข้ามาโจรกรรมในสถาบันเรา
พี่วิทูลระวังตัวนะคะพวกมันมาแล้วแล้วนี่คุณน้ำฝนพัดหลงไปไหนเนี่ย
ไอ้แว่น ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ส่งเด็กผู้หญิงมานี่ ข้าต้องการคนนำทางไปห้องที่มีอุปกรณ์มีค่าทั้งหลาย
ฝันไปเถอะลิสาอยู่ข้างหลังพี่ไว้
คุณวิทูล
ที่แท้คุณน้ำฝนเป็นร่ม มันอาจจะเป็นอันตรายลิสาถอยออกไปก่อน พี่วิทูล เชือกตู้กดน้ำนี่น้ำฝนไปตามพวกเขามานี่เอง ลำพังผมคนเดียวคงต้านไว้ไม่ไหวแน่ๆขอบคุณพวกคุณมากนะครับที่เข้ามาช่วยไว้ทัน
ไม่เป็นไรครับ แต่สู้ไปมาก ตอนนี้พวกเราต้องไปที่โรงอาหารเพื่อรีบเติมพลังความฝันกันก่อน
ได้เลยครับพวกคุณยอดเยี่ยมจริงๆโลกแห่งความฝันที่ทุกอย่างดูแฟนตาซีใช้พลังงานความฝันเหมือนที่โลกมนุษย์ใช้พลังงานไฟฟ้า ขอบคุณค่ะพี่วิทูลพี่ไม่บาดเจ็บใช่ไหมคะโชคดีจริงๆที่วันนี้พี่มา พี่โอเคดีจ้ะลิสาไม่มีแผล ถ้าอีก100 ปีข้างหน้าโลกของเราใช้พลังงานความฝันเป็นพลังงานทางเลือกเหมือนกับพลังงานลมก็คงน่าสนใจดีนะ
ตอนแรกพ่อได้ยินข่าวก็ใจหาย แต่ก็เบาใจที่วิทูลอยู่ด้วย ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณสมศักดิ์ผมดีใจซะอีกผมเป็นผู้ชายต้องคอยปกป้องสุภาพสตรี แล้วการที่ได้เห็นสิ่งของอื่นๆนอกจากน้ำฝนแปลสภาพเป็นมนุษย์จากพลังงานความฝันถือว่าเป็นบุญตามากๆที่แท้คุณน้ำฝนก็เป็นร่มนี่เองพาเธอเข้าไปพักข้างในก่อนก็ได้นะคะพี่วิทูลพี่เองก็ดื่มชาสักแก้ว ขอบใจจ้ะแต่ว่าเนี่ย3 ทุ่มแล้วพี่ต้องกลับก่อนเพราะว่ามีงานเช้าด้วย ผมลานะครับคุณสมศักดิ์
จ้า เดินทางดีๆนะ
ขับรถดีๆนะคะพี่วิทูล
ในฝันยาวนานเสมือนจริงโลกลวงลึกสวยงามแต่เยือกเย็นเงาสิ่งของคอยแปลเป็นเงาคน
เป็นยังไงบ้างน้ำฝนกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วเหรอ
มันจะกลายเป็นมนุษย์มันก็เป็นฮะ เอาจริงๆ ฉันไม่สามารถ control ได้นะ เหมือนมันบังเอิญเป็นร่มตอนนั้นพอดีน่ะ
<laughs> อย่างล้ำแต่ก็ดีนะฉันได้ใช้เธอที่เป็นร่มเป็นโล่กำบังอย่างกับอัศวินน่ะ
กราบผู้ซื่อสัตย์ในวันวานจ้องตานานจึงพบเงาความลับไม่มีใครไร้มนทินในความฝัน
ดูมาถึงตรงนี้แล้วมี FC ใหม่หรือเปล่าคะชอบเรื่องนี้ไม่เคยดูมาก่อนจิ้ม playlist ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้ได้เลยนะคะเพื่อดูย้อนหลัง EP ก่อนหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเพิ่ม engage ช่องและกด sub ให้พี่มีแรงไปต่อด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ฉัน หลับไหล